สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับมีรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับมีการระบุว่าเชลซีเตรียมจ่ายเงินมหาศาลนะครับในการดึงวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีเข้ามาร่วมทีมนะครับในช่วงตลาดปี 2024 นี้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเชลซีก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็เลยตัดสินใจเล็งแบบของดีไปเลยนะครับทุ่มหนักๆครั้งเดียวอย่างโอซิมเฮนนี่แหละของนาโปลีนี่แหละตอบโจทย์ที่สุดนะครับก็รอติดตามกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกระแสครับก็คือมาตินซูเบเวนดี้นะครับกองกลางตัวเก่งของเรอัลโซซิดัดตามรายงานล่าสุดครับคืออาร์เซนอลเตรียมเดินหน้าคว้าตัวมาตินซูเบเวนดี้ครับกองกลางตัวเก่งของโซซิดัดเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดปีใหม่นี้นะครับแทนที่โทมัสปาเตครับที่ตอนนี้นะครับมีโอกาสย้ายทีมสูงนะครับในช่วงปี 2024 นี้นะครับซึ่งซูเบเวนดี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรครับก็เลยเป็นที่สนใจของอาร์เซนอลแล้วก็บาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มารอติดตามกันนะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปอยู่ทีมไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเดิมๆที่สนใจเนี่ยเขาก็เตรียมกลับมาล่าตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับนะแล้วก็ทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับรวมไปถึงเอซีมิลานนะครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุว่าทั้ง2ทีมครับกำลังจับตามองสถานการณ์ของติโมเวเนอร์ศูนย์หน้าชาวเยอรมันที่ตอนนี้นะครับไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงเรื่องของการย้ายทีมนะครับซึ่งเอเบนไลซิกเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากปล่อยแบบถาวรนะก็อาจจะเป็นการปล่อยแบบยืมตัวไปนะครับไปหาโอกาสการลงสนามเพิ่มเติมในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับโดยที่ยูเวนตุสนะครับแล้วก็เอซีมิลานเนี่ยก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะมีทีท่าหรือว่าช่องว่างในการเข้าไปติดต่อดึงตัวได้หรือเปล่านะครับ นอกจาก 2 ทีมดังกล่าวแล้วนะครับที่ผ่านมาติโมเวเนอร์ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแสดงความสนใจทาจอนบูคาแนนนะครับปีกทีมชาติแคนาดาของคลับบรูซนะครับที่กำลังทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมนะครับในช่วงต้นซีซั่นนี้นะครับบูคาแนนเนี่ยนะครับก็เป็นตัวหลักในแนวรุกของคลับบรูซนะครับในช่วงซีซั่นใหม่ลงเล่นไปแล้ว19เกมทุกรายการนะครับแล้วก็ยิงไปแล้ว3ประตูและยังมีสัญญาอยู่ที่ราวๆประมาณ18เดือนได้นะครับรวมไปถึงค่าตัวของนักเตะรายนี้อาจจะแตะประมาณ50ล้านปอนด์ได้นะครับถ้าเกิดทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้ความสนใจนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับนะขณะที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับก็ล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่านิวคาสเซิลเล็งคว้าตัวแซมจอห์นสตันนะครับผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลซหลังจากที่นิปโป๊ปเนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องมีการพักยาวถึง4เดือนนะครับทำให้ ทางนิวคาสเซิลก็ต้องหาตัวแทนแบบระยะสั้นเข้ามานะครับในรายของทางแซมจอห์นสตันเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงเกินไปด้วยนะฮะที่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยเตรียมดึงตัวเข้ามาร่วมทีมนะครับก็ว่ากันว่าทางพาเลซเนี่ยอาจจะตอบรับข้อเสนอในการขายในช่วงมกราคมก็ได้นะครับนะรอติดตามกันนะครับในเรื่องของการคว้าตัวผู้รักษาประตูรายใหม่ของนิวคาสเซิลนะครับขณะที่เดอะมิลเลอร์ครับมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่านิวคาสเซิลอาจจะต้องเจอปัญหาในการเซ็นสัญญากับคาวินฟิลลิปนะครับมิดฟิลด์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปัญหาเนี่ยเนื่องจากว่ากฎการเงินเนี่ยกำลังจ้องมองนิวคาสเซิลอยู่นั่นเองนะครับมันก็เลยเชื่อมโยงมาที่การซื้อนักเตะของนิวคาสเซิลแต่ละครั้งในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทุ่มซื้อราคาเม็ดเงินเท่าไหร่ก็ตามเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับและก็ในรายของคาวินฟิลลิปเนี่ยที่นิวคาสเซิลมีข่าวเชื่อมโยงตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากไปด้วยอย่างที่บอกกันไปนะครับสุดท้ายครับตามรายงานล่าสุดออกมาจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจแม็กซิมิเลียนไบเออร์นะครับศูนย์หน้าของฮอฟเฟนไฮม์นะครับซึ่งนักเตะรายนี้นะครับก็กดสกอร์ไปแล้ว6ประตูแล้วก็4แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม13เกมนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลครับที่มีการส่งเรื่องไปยังฮอฟเฟนไฮม์เพื่อสอบถามรายละเอียดสัญญาของนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็ซึ่งว่ากันว่าค่าฉีกสัญญาของทางไบเออร์เนี่ยนะฮะน่าจะอยู่ประมาณ30ล้านยูโรเท่านั้นครับแล้วก็ทำให้บรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็อาจจะมีการให้ความสนใจพร้อมๆกับลิเวอร์พูลหลายทีมด้วยนะครับราคาขนาดนี้ดูแล้วเนี่ยไม่ได้จะมีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในการจัดการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมครับก็มารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลจะตัดสินใจซื้อจริงๆหรือเปล่านะครับเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะครับปิดท้ายกันนะครับโอเคครับก็ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ